จะรีบไปไหนเราเดินช้าเป็นคนแก่เลย
เฮ้ย
ตายแล้ว
โอ้โห
พี่ชอน
เฮ้ยมานี่เร็วมึงมานี่เลยเร็ว
ฮะ
กูให้มึงจีบก่อนเลยเอาจัดการ
ใครรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไงคะ
นี่เกินไหนจ้า
จะร้อง
โอ้โหเอาเข้าแล้ว
สวยจริงละสวยจริงละ สวยจริงเนี่ยจริงเลย
โอ้โห มานี่ดิ
ห่วงพี่
เฮ้ย บ้าวะเนี่ย มึงจีบไม่ได้อันเนี้ยของกู
เอาไม่ได้ไง
โอ้โห ร้องกูแสบเลยมึงไปยังไม่ได้
อยู่เฉยๆไปก่อน
เด็กชอบซะแล้ว
โอ้โหไม่ไหวซะมั้ง
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีจ้า
นี่คุณคนสวยจะรีบไปไหนนะครับเนี่ย
คือว่าฉันกับพี่สาวกำลังจะไปตลาดนะจ๊ะ
จะไปตลาด
ใช่
โหโดนใจเหลือเกินสวยชอบอยากจะชวนน้องไปแต่งงานกับพี่จังเลย
นี่เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่เคยรู้จักกันนะจะแต่งงานกันได้ยังไง อย่ามาทำรูปร่างกับฉันนะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
พี่ชอน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่
อย่าเข้ามานะ
จะครองโสดความเศร้าไอ้เหงาใจหรือคอยใครเล่า นะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเรือพิการเกยท่า สวยซะด้วย ไหนจะมาเมียมองและไม่ตาตอนวัยชราหย่อนยาน
ก็แต่งงานเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองหา เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่ต้องรักเอาถึงสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ช่วยด้วย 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 พี่ชอนเร็วๆ คุณคะช่วยด้วย พี่ชอน
พี่จัดการเลยเอาเลยพี่
นี่อะไรของมึงเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า ต่อยหน้า ไหมเนี่ย
มึงเป็นใครอ่ะมึงไล่ปั้มคนทำไม
ไอ้บ้ากูไม่ได้ปั้มแต่ว่าไอ้ดำมาปั้มกู
อ้าวโอ้โห อีนี่เขาว่าไม่ดูตัวเองเลยว่ากูดำ
ใครดำวะพี่
ช่วยฉันด้วยนะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มหน้าหล่อ
อะไร
ทำไมยืนต้องแอคกับกูด้วยวะ
ไม่ได้แม่สอนมาดี
เฮ้ยไอ้น้อง
อะไร
เอางี้ดีกว่าถ้าไม่อยากมีเรื่องอะหลีกทางไป
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกพี่เราเป็นคนไทยพูดกันดีๆก็ได้พี่มาไล่ปั้มเขาอย่างนี้มันไม่ถูก
เฮ้ย
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะพี่
นี่มึงไม่อยากมีเรื่องกูเหรอ
ไม่ได้อยากมีเรื่องพี่พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่อยากมีเรื่องอะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆ
เฮ้ย
มึงบ้าไม่ได้ใช้ตีนกับพี่กูเนี่ย
เออ
มือมันไม่ว่างดึงเสื้ออยู่
มึงก็ปล่อยเสื้อก่อนสิวะ
ไม่ได้ น่าเกลียด
กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะเว้ย
กวนตีนซะด้วย
ถ้าหากว่ามึงรู้ว่าข้างหลังกูสักอะไรอ่ะมึงจะไม่เล่นตีนกับกู
ขอดูได้ป่ะ
เออกูอยากโชว์อยู่แล้ว
เออ
ก็โถถึงก็
หรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
บอกแล้ว ไม่อยากพูดออกไม่เดี๋ยวแชมป์อาย
ทำไม
มึงพูดไปเลยรอยสักกูสวยหรือเปล่า
เดี๋ยวแชมป์อายจะพูดออกไป
มึงพูดไปเลย
ไอ้แชมป์ไม่เกิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย บ้าเนี่ยกูให้มึงดูรอยสักไม่ได้ดูเพื่อน
มันเด่นกว่าสักอีกนะ
บ้า เอางี้ดีกว่ามึงไม่ต้องดูเว้ยเดี๋ยวกูได้โชว์เลย
โชว์มาเลย
โชว์ให้ดู
นี่ ลูกน้องกูนี่สักทั้งหมด
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
สักทุกคนแม้แต่ไอ้เท่าไอ้นั่นก็สัก
โอ้ยนี่สักเยอะไอ้เนี่ย
สักกับหมาที่มึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโชว์เลยดีกว่า
เฮ้ยอย่าว่าลูกน้องนะใจเย็นก่อน
เริ่มเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าไอ้เนี่ย
เป็นไร
พี่เป็นไรอ่ะ
เอ้ากูจะโชว์ความยิ่งใหญ่ไง
ตกใจมันกูเปล่าวะ
ใจเย็นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แขนขวา สักองค์ทรงนารายณ์
เฮ้ยแขนซ้ายสักชาติราชสีห์ เฮ้ยขาขวาหมึกสักพยัคฆ์คี
เฮ้ย
ยังไง
ขาซ้ายสักหมีมีกำลัง
เฮ้ยเข้าละสักฝังพโมคลาเฮ้ยพระควันปิดตาอยู่ข้างหลังนี่
ทั้งตัวเลยอะ
เฮ้ย สองสีข้างสักอักขระณจังงัง
โชว์นี่โชว์มัน
สัก
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วบอกหวังเทียนจ้าเพชรตาแมว เปลวเปลว
ไป
เฮ้ย
ไอ้น้องกูไปเนี่ย
เฮ้ยตีเหรอวะ อย่าไปกลัวมันใจเย็นก่อน
นี่ พี่โชว์รอยสักกันไปแล้วผมจะไม่โชว์ Impossible เป็นไปเสียไม่ได้
ทำไมมึงก็มีเหรอวะ
อะไรวะผมก็ศิษย์มีครูเหมือนกัน
เฮ้ยมึงนี่นะสัก
ครับ
มึงสักอะไรมาวะ
ผมนี่ลูกศิษย์อาจารย์หนู
เฮ้ย
ครับ
ตลกปะเนี่ย
จริงๆอาจารย์หนู
โอ้โห
ฟังอยากรู้ไหม
อยากรู้สิจ๊ะ เฮ้ยเป็นไรอะ
แตก เฮ้ย สองปั้นตูดเป็นกุถังฝังด้วยแร่
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยสองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่า
เนี่ย
เฮ้ยกลางสันหลังสักคนแก่ นั่งแย่เต่า
เฮ้ย
เฮ้ยสองหัวเข่ามาดูใกล้
เฮ้ยดูใกล้นี่สักอะไรวะ
เฮ้ย ดูใกล้ อย่าให้น้องเราไปดูดีกว่า
แน่ไปดูใกล้แล้ว
เออมึงเอา
สองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีนนะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ถึงก็กระเด็นเลยเว้ยเสียงเซเลย
จะล้มเลย
ไป
บอใบไม้ชอชิงนะครับ3108ช่วยขยับรถเลยครับ
ตราบใดที่กูชาตรีอยู่ตรงนี้
ทะเบียนลพบุรีครับ 3108
ใครทำความพอใจก่อนไว้ไม่ได้
ตะวันนันทพรไปเถอะไปนอนบ้านพี่ มึงหรือชื่อ
แกจะอยู่ตรงนี้
ชาตรี มาอวดดีนักหรือ
จะสู้กับคุณมันไม่ คุ้มไปเสียไอ้หนุ่มหน้าอ่อน
ระวังตัวนะ
มึงยายกู สั่งสอนไอ้ เด็กอ่อนหน้าซื่อ
ไอ้รุ่นน้องจะรองเชิงเฮ้ยกูขุนเริงตัวเลือง
เข้ามาสิวะ ไอ้หนุ่มแปลกหน้า รีบถอยทางไป
ว่า เห็น เด็กมึง อย่า ยันเด็ก
อย่างนี้เข้ามาเลย
กูนี้ก็แข็ง ปานเหล็ก กูนี้ก็เด็กจอมดื้อ
ดื้อมาก
เฮ้ยกูก็ยอดนักสู้ เคยเรียนรู้กัน
เก่งจริงหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมั่วมา
กู ก็ นัมเบอร์วัน ของสู้ให้มันสักมื
ลองมา
อ อย่าเพิ่งมองว่าเป็นหมู เดี๋ยวมึง จะรู้ ฝีมือ
เก่งจริงแล้วก็วันนี้มึงกูตายกันที่ข้าง
เข้ามาจริงเข้ามาเลย
ระวังตัวนะ
เข้ามา ระวังด้วย อ่อนอ่อนอ่อนจัด
เข้ามา
อ่อนไม่อ่อนไม่อ่อน อ่อน เฮ้ย
มึงยังไงวะ
เหลือแต่นี่แล้ว
สงสารมันเถอะ
มันมีอะไร
อันนี้เกิงอีกแล้วจ้า อะไรเนี่ย
หาหอย
ไม่ฟังพอจะโดนฟ้าดับ ฮ่าฮ่า บ้านกู
คนความโกรธกระโดด ว้าดาบขอลามึงกลับบ้านกู กูต้องมาแปลให้มึงอีก
ปล่อยเขาไปเถอะ
ไปพี่โดน
แอคทำไมเนี่ย ขอเขากลับบ้านยังมาแอคอีก
โอ้ยจะไม่ตายแล้ว
นี่
ตัว
น่า
มัน
แค่นี้
สงสารเด็กเนาะ
โอ้ยน่ากลัวนะโจรทั้งนั้น นี่นันทพร
จับมือ
ฟังพี่นะรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปขอบคุณก่อน
จากพี่ไปขอบคุณเขาก่อนเลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะผู้ชายทั้งสองถ้าไม่ได้มาคนสองคนเนี่ยดิฉันต้องตายแน่ๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกแล้ว
พี่ขอบคุณคนเดียวหรือไงเราฉันยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลย
พี่รีบกลับบ้านนะพี่ยังไม่ได้ซักผ้าเยี่ยวเลย
พูดเสียงดัง
พระเยี่ยวเป็นไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ผ้าเยี่ยวรถไหมไม่ได้ซัก
เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก ฉันขอบคุณเขาก่อนนะ
เอาเลยจ้ะ
คุณคะ ฉันต้องขอขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้คุณทั้งสองคนมาช่วยไว้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยล่ะจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรหรอกครับคุณคือผมเต็มใจช่วยคุณอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว คือพี่โซน ทำไงพี่ชาตรีชอบวันนี้
ฮะ
ชาตรีชอบชุดแดงแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
ปั๊มเลย
ป้ามอะไรเราก็เพิ่งช่วยเขามานี่
ช่วยให้เราก็ปั๊มต่อ
ต้องพูดยังไงอ่ะ
ฮะจีบเขาจีบเขา
จีบไม่เป็น อะไรก็ได้
แบงค์ รางวัลก่อน
รับรางวัลจ้ะ
<laughs> ไม่ต้องกลัว
ตาหวานจริงๆ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับน้องผมเป็นคนดีครับ
อ๋อจริงเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับ
แต่ผมเนี่ยคนเลวครับ
อ่ะถ้างั้นถอยห่างเลยค่ะ
ดีนะที่เพื่อนผมช่วยไว้ถ้าเกิดผมมาช่วยคนนี้ผมคงต้องปั้มกับไอ้พวกนั้นแน่เลย
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ผมเนี่ย คน โคตรเลวเลยผมเนี่ยบอกให้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ช้อน
พกไปได้ยังไงคนมัน
ในโลกเราเนี่ยไม่มีใครบอกเราว่าเป็นคนดีเอ้ยว่าเป็นคนเลวนะ
อ๋อค่ะ
ผมเนี่ยคนแรก
อ๋อจ้ะดีนะ
เนี่ย พูดอะไรอะพี่
นะ เฮ้ย จีบเขา
จีบไม่เป็น
พาไปเที่ยวเลย
พาไปเที่ยวเหรอ
อย่าพูดตามพี่กันแล้วกัน
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรล่ะครับ
ฉันมีชื่อว่านันทพรจ้ะ
นันทพรเหรอครับ
พอจะว่างหรือเปล่า
พอจะว่างหรือเปล่าครับ
อ๋อ ว่างจ้ะว่าง
ไปดูสวนสัตว์กับผมไหม
ไปเที่ยวสวนสัตว์กับผมไหม
ไปเลยไปเลย
ไปไหม
ไปดิไปดิ
ไปก็ได้จ้ะ
ไปสัตว์เยอะแยะมากมายมีหมูกับหมี
เยอะแยะมากมาย มีหมูกับหมี
หมูหลายตัวกับหมีหลายตัว
อ๋อ
หนูออกตอนทีเดียวเพราะหนูถ่ายอยู่
ครับมีหมูกับหมีครับ
ไปเลยไม่งั้นก็อยากชู
หนูออกทีเดียว
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูด้วย
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูด้วย
ไปเลย
อะไรล่ะจ๊ะ
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
หมูกับหมี
อ๋อหมูกับหมี
อะไรแล้วนะ
เอาหนูไม่ได้เปิดเน็ต
โหยาวจังเลยอ่ะพี่สีชน
ค่ะ
พูดอะไรก็พูดไปเถอะอายกางเกง
ใช่ใช่หนูเตรียมไว้แล้วหนูรอเพลงเกี้ยว
ไม่ควรจะใส่ไม่คิด
ว่ายังไงจ๊ะ
อ๋อ
โอ้ยวุ่นวาย
ก็มีหมูกับหมีครับ ก็เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแย่หูหมีเอาหางหมีมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสวยสีหูหมีหูหมู
ไปดู
น่าดูนะ
แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะ
ฉัน หมายถึงฉันเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะ
อะไร
พี่ชอน
มึงตัวมึง
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
มึงตัวมึง
นี่ไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมาเตะ
คือว่าฉันทำอะไรผิด
นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยว่าแต่ เอ้า อย่าชวนยังไงเล่า
จะไปเตะเขาเรื่องอะไร
ให้ ถ้าไม่ผิดให้ชาตรีเตะเขาก็บอกให้พูดตามไม่ใช่เหรอ
พอสูสีหูหมีหูหมูแล้วก็หมดแล้ว ไม่มีอะไรก็พูดไป
อ๋อ
ทำให้เป็นถอยเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
พี่ทำให้ดูดีกว่า
น้องมดงาม
พี่ชอนไปสิ
มาหาพี่หน่อยแซะ
รับผ่านกันเดียว
โดนตัวได้ป่ะ
อ้าวคนไงคะเจอตัวได้ดิ เป็นไรอ่ะเจอหันหน้าก็ได้
แน่
ทำไมอ่ะแอ๊กทำไมอ่ะคนดูเขาอยากเห็นหน้า
เอ๊ะเห็นหน้ามันเยอะแล้วเห็นหลังบ้างเลย
หันหลังหันหลังหันหลัง
เธอ น่ารักจุง
พี่ว่าเหรอ
พี่ละชอบคนในเครื่องแบบจิมจิม เรียนอยู่ชั้นไหนจ๊ะ
เขาเหรอเรียนอนุบาลอยู่เลย
โอ้ยอนุบาล ปากผู้เยาว์ แก
ว้า
ชื่ออะไร
เขาเหรอ ชื่อชอนตะวัน
ชอนตะวันเราต้องชวนคุยไปก่อนชวนคุยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยชวนเขาไปนู่น
เขากำลังจะถ่ายรูปพอดีเลย
แก
ว่า
ไปเที่ยวกันปะ
จริงดิ
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ครับ
ข้าวกับอะไร
กินข้าวกับตับ
ฮะ
ไม่ชัดเนี่ย
พูดว่าอะไรนะ
กินข้าวกับตับ
โอ๊ยตายแล้วไปไม่ได้ค่ะ
ทำไม
คือหนูเนี่ยมีอาชีพขายของค่ะ
ขายอะไร
ขายอ้อยค่ะพี่
ขายอ้อย
เป็นอะไรคะเนี่ย
ขายอ้อย
ได้ค่ะ พี่ไปเปลี่ยนกางเกงก็ได้นะคะ
อ้อยขายยังไง
โอ้ย โอ้ย
ตับ ตับ
ตับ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 
พี่ชอน
อะไร
ไปทำอะไรเขา
พี่ไปต่อยเขาทำไมเนาะเดี๋ยวชาตรีก็ต่อยเขาหรอก บอกทำให้ดูไง
พี่ชอบอีนี่ว่ะ
อ้าว ก็ชอบแล้วก็ดีไงพี่ก็เป็นคู่เลย
ดู ร่างเป็นเข้ากับกางเกงพี่ดิ
มึงก็แอบเปรียบเทียบ
เอา
เหมือนเด็กนักเรียนกับพานโลงอะ
เป็นชู้กัน เนี่ยอันนี้เดี๋ยวอยู่นี่กันเดี๋ยวพี่มา
ไปไหนล่ะพี่
อยู่กันสองคน
พี่หันหน้าก็ได้ กางขาออกดิ
เล่นอีนี่ ไปเที่ยว เดี๋ยวพาไปดูงู
โอ้ยตายแล้วหนูอยากเห็นพอดีเลยอ่ะ
งูเห่าเคยเห็นเปล่า
โอ้ยไม่เคยเห็นนะคะได้ยิน
พอมันจะกัดคนมันจะแผ่แม่เบี้ยเนี่ย
โอ้ยจริงดิ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
ไปพี่ไปก่อนนะ
ไปไหน
ดูงู
ไปดูงู
ชาตรีฟังพี่ให้ดีนะ
จะไปไหนแล้วป้าพี่
ถ้าภายใน3 ชั่วโมงพี่ยังไม่กลับมาแสดงว่าพี่เนี่ยถูกงูกัดตายไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน นี่พี่อย่าตายนะ
อยู่กันสองคนเดี๋ยวธรรมชาติมันพาไปเอง
รีบมานะพี่
ไปเปลี่ยนกางเกงด้วย
เออ